สวัสดีครับ วิดีโอแรกของซีรีส์นี้นะครับ เป็นซีรีส์เกี่ยวกับ Python นะครับ เพื่อจะมาสร้างเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้เราใช้ Python ในการสร้างเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ตามหลักสูตรนะครับที่สอนกันใน Udacity นะครับ เป็นประสบการณ์ที่นะฮะโรงเรียนใน Udacity นะครับ แล้วก็เอามาถ่ายทอดอีกต่อหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยหลายคนตามตามไม่ได้นะครับใน Udacity ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ อันนี้ก็อยากให้นะครับโปรแกรมเมอร์นะครับชาวไทยก็ได้ โดยเฉพาะเด็กๆนะครับ ได้เรียนรู้จากตรงนี้นะครับ ตรงคอร์สนี้นะครับของ Udacity คือ Web Development นะครับ อันนี้ก็ ถ้าบอกว่าเรียนรู้ควบคู่กันไปนะครับ ก็จะเจ๋งมากนะครับ โอเค เริ่มต้นตรงนี้นะครับ คือวันนี้จะมาติดตั้ง Google App Engine นะครับ ซึ่งใช้ภาษา Python นะครับ สิ่งที่จำเป็นมีอยู่ สอง อย่างนะครับ ก็คือเราต้องมี Python สองจุดเจ็ด นะอ่า สองจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็มี Google App Engine Launcher นะครับ นี่ ก็คือเราเข้าไปนะครับใน Google App Engine นะครับ Google App Engine เนี่ยก็เป็นเจ้าตัวรันนะครับ ตัวสำหรับในการรันเว็บแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งเราจะสามารถที่จะทำได้ทีเดียวเสร็จเลยนะครับ ทั้งตัวเว็บแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันของเรานะครับ ภาษาที่ใช้นะครับ คุณจะใช้ Java ก็ได้ Python หรือภาษาใช้ภาษาของ Google เองก็คือภาษา Go นะครับ แต่ว่าในที่นี้นะเราเลือกตัวนี้ครับ Python นะโอเค ดูตัวอย่างก่อนนะครับว่า Showcase ที่เจ้าตัว Google App Engine เนี่ยทำได้นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับดนตรี เกี่ยวกับแผนที่อะไรพวกนี้นะครับ แม้กระทั่งเรื่องเกมนะครับ อย่าง Angry Bird นะครับ หลายๆคนก็คงจะเคยเล่นแล้วนะครับ ผ่าน Google Web Store นะครับ โอเคเนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ พูดง่ายๆว่าเหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นนะครับ แต่บางคนอาจจะไม่ชอบที่จะมาใช้ App Engine นะครับในการพัฒนางานจริงๆ ก็แล้วแต่นะครับ จะใช้อะไรก็ได้นะครับ อย่าง Cloud ตัวอื่นๆ อย่างเช่น Amazon ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้จะยกเป็นจะเลือก Google App Engine เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะสะดวกดีนะครับ โอเคนะ อันดับแรกนะครับ เราต้องให้มั่นใจก่อนนะครับว่าเราสิ่งที่เราใช้อยู่นะครับ เป็น Python สองจุดเจ็ด เราจะรู้ได้ไงว่าเราใช้ Python สองจุดเจ็ด คืออย่างนี้ครับ ถ้าเผื่อว่าเป็นเจ้าตัว Windows นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ Windows นะครับ ผมใช้ Mac นะครับ ก็จะอ้างอิงไปตาม Mac นะครับ ส่วน Windows เนี่ยก็จะต้องมากำหนด path นะครับ ก็คือช่องทางในการเข้าถึงไฟล์กันกันเองนะครับ อ่า ตัวนี้จะเน้นไปที่เจ้าตัว Mac นะครับ ซึ่งความรู้จากตรงนี้ก็ไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่า Python ของเราเนี่ยอยู่เวอร์ชันไหน แล้วก็เขียน Python นะครับ แล้วก็ขีดสองขีดนะครับ อ่า เวอร์ชันนะครับ อ่า ผมเขียนคำว่าเวอร์ชันผิดนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเวอร์ชันแล้วก็เขียนใหม่นะครับ ได้นะครับ แล้วกดลูกศรขึ้นนะครับ เพื่อจะไปแก้แล้วก็แก้ไขนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Python สองจุดเจ็ดจุดสาม อยู่แล้วนะครับ แต่ตอนแรกนะครับ ถ้าเป็น Mac นะครับ Snow Leopard นี่จะมาพร้อมกับ Python สองจุดหก นะครับ เราก็ต้องมาเลือกใช้ Python สองจุดเจ็ด กันทีหลังนะครับ ก็คือก่อนอื่นนะครับว่าเราตอนนี้เราต้องมาดูก่อนว่าเจ้าตัว Python ที่เราใช้นะครับ อยู่เวอร์ชันไหนนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งว่า port select list Python นะครับ แต่บางคนอาจจะทำไม่ได้นะครับคำสั่งนี้เพราะว่ายังไม่ลงติดตั้ง MacPort นะครับ การติดตั้ง MacPort เราก็ต้องทำสองอย่างก่อนนะครับ ก็คืออันดับแรกเราต้องติดตั้ง X Xcode ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาติดตั้ง MacPort ต่อนะครับเดี๋ยวจะโชว์คำสั่งนี้ให้ดูก่อนนะครับปุ๊บนะครับ ก็บอกในนี้นะครับ ผมมี สองจุดห้า นะครับ ว่า Apple ต่อ สองจุดหก Apple ต่อ ก็แสดงว่าใน Python ที่อยู่ในเครื่องนี้มันมี สองจุดห้า กับ สองจุดหก นะครับ ส่วน สองจุดเจ็ด นี้ Active อยู่เพราะผมเลือกใช้อยู่ตอนนี้นะครับ อาจจะเป็นมากนะครับที่ต้องเลือกเป็น สองจุดเจ็ด นะครับ ส่วน สองจุดห้า กับ สองจุดหก เราก็จะไปลบออกนะครับ มันจำเป็นต้องใช้ต่อไป เมื่อกี้ขอย้อนกลับไปนะครับว่า ก่อนที่เราจะใช้คำสั่งนี้ได้นะครับ ก็คือคำสั่ง port นะครับ เราต้องติดตั้ง MacPort ก่อนนะครับ โอเค ก่อนติดตั้ง MacPort เราก็ต้องติดตั้งเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ Xcode จำเป็นมากนะครับ ในการที่จะรันภาษาต่างๆในเจ้าตัว Mac นะครับ Xcode เนี่ย เราก็จะเข้าไป นะ keyword ก็คือคำว่า developer นะครับ ก็คือนักพัฒนานะครับของ Xcode เนี่ย ก็คือเข้าไปในเว็บนี้นะครับ developer dot apple dot com นะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกดาวน์โหลด Xcode นะครับ อย่างในที่นี้ผมก็ใช้ Xcode นะครับเวอร์ชันสามนะครับ อยู่นะครับ แต่ถ้าบอกว่าเราเป็น Lion แล้วนะครับ เป็น Mac เวอร์ชัน Lion อยู่แล้ว เราก็อาจจะมากับ Python นะครับเวอร์ชันสองจุดเจ็ด เลยนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ยุ่งยาก เราก็สามารถติดตั้งกับเจ้าตัว Google App Engine ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าผมใช้ Xcode เวอร์ชันสามจุดสองจุดสอง อยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ โอเค แค่แค่ให้มันให้มีมันก็พอนะครับ เราจะไม่ได้ใช้อะไรกับเกี่ยวกับมันเลย เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับ Xcode เนี่ยมันจะเป็นตัวรันภาษาให้เรานะครับในเครื่อง Mac นะครับ ไม่ว่าเราจะเล่น Python หรือว่าเราจะเล่นเป็น C plus plus ก็ตามนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมี Xcode อยู่แล้วนะครับ คราวนี้ต่อนะครับ พอเรามี Xcode แล้วเราก็ต้องเข้าตัวนี้นะครับ ก็คือ MacPort ครับ MacPort คืออะไร MacPort ก็คือเป็นโปรแกรมที่ช่วยทำให้เราสามารถรันโปรแกรมอื่นๆ อย่างเช่น โปรแกรมที่ไม่ไม่เคยรันได้มาก่อนใน Mac นะครับ อย่างเช่นรันใน Windows นะครับ เราก็พยายามใช้ให้มันลงใน Mac ได้ เราก็ต้องมี MacPort นะครับ เป็นการนะครับช่วยให้ติดตั้งโปรแกรมได้มากขึ้นนะครับ เรามาที่ MacPort แล้วก็ไปที่ Installing MacPort นะครับ แล้วก็เราก็เราจะเลือกนะครับเวอร์ชันนะครับที่เราใช้อย่างตรงนี้นะครับ ผมใช้ Snow Leopard นะครับอ่าคุณอาจจะใช้ Mountain Lion หรือ Lion ก็เลือกตามที่ตัวเองใช้นะครับ แล้วก็มันจะมี .pkg นะครับ ติดตั้งกด next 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 ไปก็เสร็จนะครับ โอเคสองตัวนี้ผ่านมาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็คิดว่านะครับ ทุกคนนะครับจะ pause วิดีโอเอาไว้ แล้วก็ติดตั้ง MacPort สำเร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันต่อนะครับว่าตอนนี้ผมจะใช้คำสั่งนี้นะครับ select นะครับ port select Python แล้วก็เขียนว่า Python ยี่สิบเจ็ด หมายถึงเวอร์ชันสองจุดเจ็ด นะครับ พอผมกดเลือกปุ๊บนะครับ select port สองจุดเจ็ด อ่า Python fail นะครับ เพราะเขาบอกว่า permission deny นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องเขียนคำสั่ง sudo ก่อนนะครับ ก็คือเป็น super user ของเราก็คือ หมายถึงเจ้าของเครื่องจริงๆนะครับ sudo เนี่ยนะครับ แล้วเราก็ใช้คำสั่งเมื่อกี้นะครับ ต่อไปนะครับ แต่จริงแล้วผมอะเลือกแล้วล่ะนะครับ เลือกเป็น สองจุดเจ็ด แล้ว แต่ว่าจะทำให้นะครับ คุณคุณดูนะครับเฉยๆนะครับ อ่าผม พอ password ไปไปเป็นไงครับ Python สองจุดเจ็ด for Python success Python สองจุดเจ็ด is now active นะครับ ก็คือตอนนี้เครื่อง Mac ของผมใช้ Python สองจุดเจ็ด อยู่นะครับ โอเค ก็พร้อมแล้วที่จะติดตั้ง Google App Engine นะครับ ต่อไป เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราจะมาดูที่ Google App Engine กันเลยนะครับ โอเค Google App Engine นี้นะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้อะไรนะครับ จะเป็น Windows นะครับ Linux หรือก็ Mac นะครับ ได้หมดนะครับ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดครับ มาที่ดาวน์โหลด แล้วก็มาดูเลือกข้างล่างนะครับ อย่างผมเนี่ยใช้ Mac นะครับ ผมก็เลือกตัวนี้นะครับ โอเคนะ กดนะครับ ก็จะมีไฟล์นะครับ ให้เรานะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับผม cancel ไปแล้วนะครับ เพราะพอผมติดตั้งเสร็จแล้ว พอติดตั้งนี่ผมจะไม่คลิกให้ดูนะครับ เพราะว่ามันมีแค่กด next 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 ไปเฉยนะครับ สุดท้ายแล้วจะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ก็คือหน้าตาแบบนี้นะครับ Google App Engine Launcher ซึ่งตอนนี้ผมมีโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่งนะครับ ชื่อว่าโกสุม สองพันสี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งโปรเจกต์เนี้ยเราสร้างยังไงนะครับ แล้วก็มากดที่เครื่องหมายบวกนะครับ create a new project นะครับอ่าโอเค แต่นี้เขาเขียนว่า create a new application นะครับ โอเค ยุคนี้มันมันไม่ใช่ยุคของโปรเจกต์แล้วเนาะ มันเป็นยุคของแอปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็พูดตามเขาแล้วกันนะครับ เราจะมา create application กันนะครับอย่างตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งชื่อมานะครับ โอเค ผมตั้งชื่อว่า test นะครับ แล้วมันจะอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ user Joe นะครับ คือชื่อผมนะครับ ก็อยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ Joe นะครับ และพอร์ตนะครับ admin port นะครับ ก็คือ แปดพันหนึ่ง นะครับ ก็เหมือนกับว่าพอร์ตนี้ก็คือสำหรับผู้พัฒนานะครับ ผู้พัฒนาก็คือเหมือนกับเป็น back end ก็ว่าได้นะครับ ส่วนพอร์ต แปดศูนย์ อ่า เก้าศูนย์แปดศูนย์ ตัวนี้ก็เป็นเหมือน front end นะครับ ก็คือสิ่งที่ผู้ใช้จะได้เห็นนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็ทำมาครบถ้วนเลยนะครับให้เรา โอเค เรา create แล้วนะครับ และคราวนี้ครับ ถ้าคุณติดตั้งนะครับ path ให้สมบูรณ์ มันจึงจะรันได้นะครับ เราก็จะกดรันมันจะรันได้ ดังนี้นะครับ แล้วก็จะมีสักพักหนึ่งรอสักพักหนึ่ง มันก็จะมีลูกศรขึ้นมานะครับ อ่า นั่นคือรันได้ แต่ถ้าสำหรับคนที่รันไม่ได้ คุณอาจจะยังติดตั้งพอร์ตไม่สมบูรณ์นะครับ ทำยังไงนะครับ เราก็มาที่นี่ครับ มาที่ Preference นะครับมาติดตั้งสังเกตไหมครับคำว่า Python path ตรงนี้ คือ Python ของผมเนี่ยอยู่ที่ apt slash local slash bin slash python นะครับ จะรู้ได้ไงว่าตอนนี้ Python เราอยู่ที่ที่ตรงไหนนะครับ เพื่อที่จะเอาบอกมันถูกนะครับ เพราะว่าเวลาเราติดตั้งเนี่ยนะครับ เราก็จะดูไม่ทันนะครับว่า หรืออาจจะไม่ทันสังเกตว่า MacPort นั้นไปติดตั้ง Python ให้เราไว้ที่ตรงไหน แต่ก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็เขียนคำสั่งนี้ครับ where is Python เห็นไหมครับ ก็ตัวนี้ Python มันจะมีอยู่หลายที่นะครับ อันนี้อยู่ที่ user bin Python ตัวนี้ user bin Python นี่นะครับ จะเป็น Python เวอร์ชันเก่านะครับ จะติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเผื่อเราเขียนคำว่า which นะครับ Python เห็นไหมครับ which Python นี่ก็คือเป็นเวอร์ชัน สองจุดเจ็ด ที่เราตั้งขึ้นมา ที่เราติดตั้งเข้าไปใหม่นะครับ มันจะอยู่ที่ apt local bin Python เห็นไหมครับ ผมก็ก๊อปตรงนี้แหละครับ มาใส่เอาไว้ที่ Python path นะครับทำแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะรันแอปพลิเคชันเราได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้เราจะมาให้มาแสดงผลที่ เก้าศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะรันนะครับ ตรงนี้เสมือนว่า มีการเขาเรียกว่ามีการอัปโหลดนะครับ ลงในอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์จำลองนั่นเองนะครับ เขียนคำว่า localhost นะครับ เก้าศูนย์แปดศูนย์ โอเค ก็จะ hello world ออกมาใช่ไหมครับตามสไตล์นะครับ คนที่เริ่มต้นเรียนรู้ใหม่นะครับ ก็ต้อง hello world ออกมาก่อนนะครับ คราวนี้เป็นไง ถ้าบอกว่าเราจะแก้ไขนะครับ เราก็คลิกขวานะครับ ก็มาที่ edit นะครับ เขาก็จะเอาเจ้าตัวไฟล์นะครับ ทั้งหลายนะครับที่เราใช้สร้างเจ้าตัวแอปพลิเคชัน test ตรงนี้ออกมานะครับ หรือไม่วิธีการหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นี้เลยนะครับอันนี้ก็เปิดออกมาในรูปของนะครับผ่าน เพราะว่าบางตัวมันก็นะครับรันผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับอ่าเราปิดไปนะครับ เราไม่ได้ใช้ โอเค คราวนี้มาดูที่โฟลเดอร์นะครับ ที่โจนะครับ เห็นไหมครับคำว่า test นะ เข้าไปนะครับ จะมี สองไฟล์นี้ครับที่จำเป็นสำคัญที่สุดก็คือ อไฟล์ .yaml นะครับกับ main dot py นี่นะครับ py ก็คือเป็นไฟล์ของ Python เรานะครับ แล้วก็มาแก้ตรงนี้นะครับที่ เจ้าตัว main ของเรานะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้ง โปรแกรมที่ จะมารัน ไฟล์พวกนี้ ที่สมบูรณ์นะครับ มันก็เป็นแค่ โปรแกรม text ธรรมดานะครับ อืม เพราะนั้น เพื่อให้สมบูรณ์ไปเลยนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ จะมี editor ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Sublime Text ทู นะครับ ซึ่งเราน่าใช้มากนะครับ มีให้เลือก สาม ระบบปฏิบัติการด้วยกันนะครับ จะรันแบบไหนก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมก็เลือกเอา โอ เอส เอ็กซ์ สิบ นะครับ ซึ่งมันก็เป็นไฟล์ที่เล็กมากนะครับ ผมได้ดาวน์โหลดมาแล้วก็คือตรงนี้ครับ Sublime Text นะครับ แล้วก็ติดตั้งซะนะฮะพอดีผมยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ เดี๋ยวก็ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ลากมาที่แอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ ชอบใช้กันนะครับ เพราะว่ามัน เจ็บแจ่มดีนะครับ โอเค Sublime Text ทู ครับ มาได้แล้ว หลายๆท่านอาจจะฟังผมไม่ ไม่ทันนะครับ ก็ เขียนมาถามกันดูนะครับ เม้นมาถามกันดูบ้างนะครับ โอเค เมื่อกี้นะครับ ผมลาก main dot py ออกมาใช่ไหมครับ ก็มาที่ตัวตัว Sublime Text นะครับ เห็นไหมฮะ เป็น editor ที่สวยงามมากนะครับ เห็นนะฮะ ผมกด Command บวกนะครับ เพื่อขยายมันนะ ให้ ทุกท่านได้เห็นนะครับ ผมจะขยายค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับ เพราะว่า ผมเป็นคนสายตาสั้น แล้วก็ อยากให้นะครับ ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าตัวหนังสือชัดๆไปเลยนะครับ โอเค ผมลบคำว่า hello world ออกมานะครับ แล้วผมก็ โอเค พิมพ์ชื่อผมลงไปนะครับ เพื่อจะให้มันแสดงผลนะครับ เราก็อย่าลืมนะครับ เซฟนะฮะ โอเคครับ อ่า เป็นไงเราก็ มาดูด้วยนะครับว่าบางที เจ้าตัว App Engine Launcher ของเราเนี่ยยังทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค Refresh เสร็จแล้วครับ ดรโจก็ออกมาแล้ว นี่คือแอปพลิเคชันแรกของเรานะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะ เอามันลงไปนะครับ ในเว็บไซต์จริงๆเลยนะนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ยากนะครับ เราก็เข้าไปนะครับ ในเจ้าตัว Google App Engine นะครับ ของเว็บไซต์ของเขานี่แหละครับ ในตอนนี้ผมล็อกอินเข้าไปแล้วนะครับ ผมชื่อล็อกอินใน user singularity สองพันสี่สิบเจ็ด นะครับ อ่า gmail dot com ตรงนี้นะครับ แล้วก็กล้าหาญในการที่จะลองทำดูนะครับ โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นี่เป็น Google Plus ผมเองนะครับ กดผิดที่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาหน้าแรกก่อนแล้วกันนะครับ นะฮะ บางทีทำงานก็เป็นอย่างนี้นะครับ มางงมางาหลากันทีเดียว โอเค มาที่หน้าแรกปุ๊บ อ่า developer เรามาที่นี้ดีกว่านะครับ developer นี่มันกว้างๆนะครับ เราต้องมาที่ Google App Engine นะครับ โอเค โอเค เริ่มจำ ยู อาร์ แอล ได้แล้วนะครับ ก็คือ developer dot google dot com slash app engine นะครับ และคราวนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็ sign up เข้าไปนะครับ อืมแต่ผมก็สมัครแล้วผมกดปุ่ม sign up เหมือนกันนะครับ ผมผมก็จะได้ออกมาเหมือนกันนะครับ คราวนี้เป็นโปรเจกต์ที่โคสุม สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ผมสร้างทำไว้แล้วนะครับ แต่โปรเจกต์ที่สร้างใหม่ชื่อว่า test ใช่ไหมครับ ผมก็ตั้งว่า test ครับ check available ปรากฏว่าไม่ได้นะครับ แน่นอนครับ มันจะได้ได้ยังไง เพราะว่าคำว่า test เนี่ยมันเป็นอะไรที่ซ้ำแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ วิธีการก็คือเราต้องมาตั้งชื่อใหม่ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้นะครับ test เนี่ย ผมจะลบออกไปนะครับ remove ออกไป แล้วผมก็จะไปลบโฟลเดอร์ชื่อว่า test ออกไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ชอบให้มันรกนะครับในเครื่องนะครับ โอเค ลบออกแล้วนะครับ คราวนี้เวลาเราจะตั้งชื่อเราก็ต้องตั้งให้มันเป็นอะไรที่พิสดารนิดหนึ่งนะครับ อย่างผมเราจะลองคำนี้นะครับ เทปเลอร์นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้มันซ้ำนะครับ คราวนี้ลองดูนะครับ เทป เทปเลอร์ check available นะครับ โอ้ เทปเลอร์ก็ไม่ได้นะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ ลบออกไปซะ โอเค ตั้งชื่อใหม่นะครับ คราวนี้เอาแบบ ไม่มีใครเหมือนแน่แน่นอนนะครับ อ่า Tabler สองพันสี่สิบเจ็ดซะเลยนะครับ โอเค คราวนี้ ผมไม่มีปัญหานะครับ เข้าว่า Tabler is invalid อ่า Tabler สองพันสี่สิบเจ็ด available นะครับ ได้แล้วนะครับ ส่วน title ที่อธิบายว่าโปรแกรมนี้คืออะไรนะครับ เราก็เขียนอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็แก้ไขได้อยู่ดีนะครับ ผมจะเขียนว่า education app นะครับ อืม แล้วก็ create นะครับ นะครับ อ่า รอ create แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ create เสร็จแล้ว โอเค คราวนี้มันมีแอปอยู่ สอง แอปนะครับ ก็คือ โกสุม สองพันสิบเจ็ด กับ Tabler สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เป็นยังไงนะครับ เราก็มาอัปโหลดนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ของ Google App Engine เขาเรียกว่า deploy นะครับ โอเค แต่ก่อนจะ deploy เนี่ย เดี๋ยวจะเขียน เดี๋ยวจะเขียนมัน hello world เดี๋ยวมันก็จะจำไม่ได้นะครับว่ามันเป็นโปรแกรมอะไรนะครับ เพราะนั้นผมจะขอใช้เวลาในการแก้ไขโค้ดกันนิดหนึ่งนะครับ ที่ Tabler สองพันสิบเจ็ด ไปที่ main dot py นะครับ แล้วก็ open มันออกมานะครับ โอเค เพราะนั้นผมจะทำง่ายๆนะครับ Yahoo Yahoo Tabler นะครับ โอเค ผมจะแก้แค่นี้นะครับ อ่า เราจะจำได้แล้วล่ะว่าแอปนี้ชื่อว่า Tabler นะครับ โอเค ปิดปิดนะครับ โอเค แก้ไขแล้วนะครับ ลองทดสอบดูก่อนก็ได้นะครับ ลองรันเขาดูนะครับ แล้วตอนนี้เป็นไงครับ Tabler สองพันสิบเจ็ด เนี่ย มันก็อยู่ใน localhost แปด เก้าศูนย์แปดศูนย์ นะครับ refresh ดูนะครับ โอเค Yahoo Tabler นะครับ คราวนี้ครับ เราก็จะ deploy นะครับ ลงไปนะครับ โอเค เราติดตั้งด้วยการที่เราจะกรอกอีเมลนะครับ แล้วก็ password ของ Account ของ Google ของเราลงไปนะครับ แล้วก็ sign in เข้าไป ตอนนี้นะครับกำลังทำการอัปโหลดอยู่นะครับ อีกสักพักนะครับ เราก็จะได้แอปพลิเคชันแรกของเรานะครับ ที่รันสามารถที่จะไปบอกเพื่อนๆนะครับ ไปเล่นแอปของเราได้เลยนะครับ ฟรีด้วยนะครับ เพราะตอนนี้เขาว่าเขาเรียกว่าเป็นรอบในการประมวลผลของเรานี่ยังน้อยอยู่นะครับนะยังไม่ต้องเสียตังค์นะครับ โอเคนะ โอเค ส่วนถ้าบอกว่ามันใหญ่ขึ้นมาล่ะนะครับ ตัวนั้นก็ระดับ โอ้โห เหมือนกับ Facebook อะไรไปแล้วนะครับ ซึ่งตรงนั้นเราก็ต้องเสียตังค์นะครับ แต่ก็แน่นอนว่าถึงตรงนั้นก็คิดว่าเราก็คงจะหารายได้ได้จากเว็บด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค เรื่องนั้นค่อยค่อยว่ากันนะครับ เอาตัวนี้เอาแค่รันแค่ tutorial เนี่ยรับประกันได้เลยครับว่าไม่ไม่ถึงที่ต้องเสียตังค์แน่นอนนะครับ โอเค คราวนี้ครับ แล้วก็มาดูนะครับว่ามันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ มันก็จะคือตามชื่อของเรานะครับ Tabler นะครับ สองพันสี่สิบเจ็ด dot appspot นะครับ dot com หนึ่ง สอง สาม เฮ้ ได้แล้วครับ อ่า ซูมให้คุณที่รักดูนะครับ เห็นไหมครับ Yahoo Tabler เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ในการติดตั้งนะครับ Google App Engine จนถึงการสร้างเป็นแอปพลิเคชันเล็กๆ แรกของเรานะครับ หลังจากเทปนี้ไปนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านได้ติดตาม จนจบซีรีส์เลยนะครับ ก็คือผมจะสอนไปจนถึงเป็นระดับแอปพลิเคชันเงินล้านให้เลยนะครับ สัญญานะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ